หมาเฒ่าตัวนี้มันไม่กินกระดูกแต่กินคางคก มื้อเดียวมันกินคางคกถึง 500 ตัว และจะเลือกกินคางคกที่มีอายุ 10 ปีขึ้นไป ถ้าชอบเขาให้กดหัวใจกดติดตาม หรือแท็กเพื่อนมาบอกว่าน่ารักจัง ตอนนี้ผมรู้สึกเจ็บที่หน้าอกมาก สัมผัสที่ 6 ของผมบอกว่า ต้องมีอะไรไม่ดีเกิดขึ้นกับคางคกทองผู้ช่วยของผม ผมเดินตามหาเสี่ยวถูเปามาถึงที่ตึกร้าง หลังจากเจอเสี่ยวถูเปา เขาบอกเล่าว่าเกิดอะไรขึ้น ผมจึงรีบไปที่ซากปรักหักพัง ทันใดนั้น ผมเห็นผู้ชายกดหัวหญิงสาวลงที่พื้น และดวงตาของชายผู้นั้นก็แดงก่ำ หลังจากมีประสบการณ์ ผมก็รู้ได้ทันทีว่าผู้ชายคนนี้ ต้องถูกพลังหยานเซิงเล่นงาน ผมตะโกนเสียงดังบอกให้ผู้ชายหยุด และกระโดดขึ้นไปเตะที่วัด หลังจากเตะที่วัดหมาเฒ่า ผมเจอของที่ใช้ทำหยานเซิงอยู่ข้างใน ผมหยิบหลักฐานขึ้นมา แล้วพูดว่าเผาสิ่งนี้ก็จะทำลายพลังหยานเซิงได้แล้วใช่ไหม เสี่ยวถูเปาบอกว่าไม่ได้ เผารูปปั้นพระไม่ได้ แค่ล้างฉี่หมาให้สะอาดก็พอ จู่ๆชายคนนั้นเดินมาข้างหลังผม เขากดผมไว้กับต้นไม้ กล้าดียังไงมาเตะทำลายวัดหมา งั้นวันนี้เจ้าก็ออกไปจากที่นี่ไม่ได้แล้ว เขาจับหัวผมกระแทกกับต้นไม้ จนผมหมดสติไปเขาถึงหยุด หลังจากนั้นเขาอุ้มหญิงสาวไปที่บ้าน หญิงสาวร้องขอความช่วยเหลือ ผู้ชายหัวเราะ พูดกับผู้หญิงว่า ร้องจนคอแตกก็ไม่มีใครช่วยเจ้าได้ วินาทีนั้นเสี่ยวถูเปาปลุกผมขึ้นมา ผมรู้สึกมีเลือดไหลออกมาที่หน้าผาก ผมเอาหลักฐานมาวางไว้ที่หน้าผาก วินาทีถัดมาหลักฐานส่งเสียงออกมา ในเวลาเดียวกันชายคนนั้นก็รู้สึกเวียนหัว และหมดสติล้มลงกับพื้น ผมไปช่วยปลดโซ่ให้กับหญิงสาว เธอขอบคุณผม ขณะนั้น พบว่าหมาเฒ่าตัวสั่นไปทั้งตัว แล้วขาของมันก็อ่อนแรงและล้มลงกับพื้น เมื่อเห็นฉากนี้ผู้หญิงพูดว่า หมาตัวนี้ถูกพลังหยานเซิงย้อนกลับเข้าหาตัว เลยกลายเป็นแบบนี้ หญิงสาวยื่นโซ่ให้ผม หมาตัวนี้ทำแต่สิ่งชั่วร้าย ปรมาจารย์คางคกทองขอให้พามันกลับไป เจ้าเป็นผู้ที่ทำลายพลังหยานเซิงของมัน ก่อนตายให้เอาโซ่ล่ามวิญญาณไว้ แล้วพาไปหาปรมาจารย์คางคกทองเพื่อรับรางวัล แล้วหญิงสาวโยนเหรียญ 12 ราศีมาให้ผม เธอยังบอกว่าเธอชื่อซ่งปิงปิง มีอะไรขอความช่วยเหลือจากเธอได้ หลังคลี่คลายคดีหมาเฒ่า ผมกลับมาที่บ้านของกูอัน กลางดึกมีรถมาจอดอยู่หน้าบ้าน คนบนรถคือศัตรูของผม